พร้อมหรือยังคนงานพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้าเท่าแก่พร้อมแล้วจ้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แล้วจ้า
เร็ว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 
จ้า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 
เด็กๆมา
รถอยู่ไหนอะเท่าแก่
ข้างหน้าเลย
แม่ทำอะไรอ่ะ
แม่จะไปขนฟางช่วยเท่าแก่เขาลูกเท่าแก่เขาจ้างแม่ไปขนฟางมัดละ50 บาทหนูไปเล่นไปลูกไปเดี๋ยวแม่ไปเอง
แม่หนูอยากช่วยแม่ให้หนูไปด้วยได้ไหมอ่ะ
อุ้ยไปไม่ได้หรอกลูกมันแดดร้อนมากเลยเหงื่อไหลใครย้อยหนูเป็นเด็กไม่เป็นไรแม่ทำงานได้ลูกแม่ทำได้
นะแม่ นะแม่
เอางั้นเหรอไหวนะไหวแน่เหรอ
ค่ะเดี๋ยว ไหวค่ะเดี๋ยวหนูอ่ะ ไปเรียกพี่นัทกับพี่แพทอะค่ะมาช่วยอีกแรงนึงอะค่ะ
อ๋อตามใจตามใจไปก็ไปไป เฮ้ยเด็กพวกนี้นี่ยังไงให้พักก็ไม่พักอยากจะไปลำบากอีกแม่เลี้ยงได้อยู่แล้วลูกแค่4 คนเองอ่ะตามใจก็แล้วกัน
พี่นัทพี่แพท ไปช่วยงานแม่กันไหม
ไปช่วยอะไรเหรอ
อ๋อไปช่วยขนฟางไง
หรอ
ไปสิ มามัดละ50 บาทถ้างั้นเรารีบไปช่วยแม่กัน
โอเคปะ เอาสนก็จะไปกับแม่ด้วยเหรอเอา ไปขึ้นรถขึ้นรถเด็กๆขึ้นรถไปช่วยกันขนนะมัดละ50 บาทเอาให้ได้เยอะๆเลยเจ้าจูนี่ก็จะไปเหรอมาเด็กๆขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นมาเลยโอ้ยดีจังเลยมีเด็กๆช่วยกันเยอะแยะเลยมาลูกมา มา ข้าวแก่เสร็จแล้วจ้าไปได้เลยจ้า จับดีๆนะเด็กๆจับดีๆนะเดี๋ยวตกนะลูก ยาฮู เด็กๆถึงแล้วลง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 โอ้ย แกเอาน้องลงด้วยลูกเอาน้องลงด้วย
Oh no!
โอ้ย มีถั่วงอกแค่นี้เอง ลูกทั้ง4คนจะอิ่มกันไหมเนี่ย4คนกินผัดถั่วงอก1กระทะ ไม่อิ่มก็กินน้ำปลาเอานะลูกนะ เรามีกันอยู่แค่นี้ หอม น่ากินจังเลย ใครคิดว่าผัดถั่วงอกจานนี้น่ากิน อย่าลืมกดไลค์ให้แม่ด้วยนะ เอาละเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปเรียกเด็กๆมากินดีกว่า เด็กๆกินข้าวเลยน้องนัทตักข้าวเลยนะลูกนะ ผัดถั่วงอกแสนอร่อยฝีมือแม่อีกแล้ว
เดี๋ยวแม่ มีแค่ผัดถั่วงอกเองเหรอคะ
อุ้ยก็เราวันนี้เราแหละได้ฟาร์มมานิดเดียวเองลูกแม่ได้เงินมาแค่100 เดียว100 เดียวเนี่ยซื้อถั่วงอก20 บาท อีก80 บาทแม่ก็ซื้อหมู กินกันแค่นี้แหละลูกแต่แม่ต้องแบ่งเงินให้ลูกไปโรงเรียนอีก ไม่ต้องบ่นนะจ๊ะเราจนเราก็กินแค่นี้ ไม่ต้องบ่นต้นสนอ่ะตักข้าวตักข้าวพี่นัทตักข้าวลูกอ่ะกิน ร้อน ทำอะไรเนี่ยต้นสนอ่ะกินเด็กๆกินเลย
โอ้บ้านนี้จนก็จนมีลูกตั้งสี่คนเนี่ยจะเลี้ยงกันไหวไหมเนี่ย แม่ของเด็กต้องเป็นคนใจแตกไม่ดูแลลูกอะลูกตั้งสี่คนน่ะจะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
เงินฝากในบัญชีมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย พอค่าเทอมลูกๆทั้ง4คนหรือเปล่า 8,970 บาท ขาดอีกไม่กี่พันก็น่าจะครบค่าเทอมของลูกๆทั้ง4คนแล้ว ถึงแม่จะจนนะ แม่ก็จะขยันทำงานประหยัดอดออมเพื่อให้ลูกทั้ง4คน ได้เรียนจนจบปริญญาทุกคนเลยนะ แม่จะภูมิใจมาก หวังว่าลูกๆคงจะตั้งใจเรียน
น้องๆต้องตั้งใจเรียนนะ เพราะแม่เราอะทำงานหนักเราต้องขยันเรียนนะรู้ไหม
ค่ะพี่เพชร
เข้าใจ
เข้าใจค่ะพี่เพชรแล้วนี้อ่านว่าอะไรอะคะ
อ่านว่า book น้องๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันบ้าง
หนูอยากเป็นครูค่ะ หนูอยากเป็นครูสอนศิลปะ
แล้วนัดล่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ
โอ๊ยนัดจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอว่าอยากจะเป็นอะไรน่ะ เอ้าอ่านไปเถอะเดี๋ยวก็รู้เองแหละนะว่าอยากจะเป็นอะไร
โอ้โห ลูกๆขยันทั้ง3คนเลย น่ารักจริงๆ แบบนี้แม่ค่อยมีกำลังใจทำงานหนักหน่อย ถึงแม่จะเป็นแม่ลูกดก ที่ใครๆเขาก็ว่าแม่เป็นเด็กใจแตก แต่แม่ก็เลี้ยงลูกทั้งสี่คนได้ดีทุกคนเลย เขาไม่รู้หรอกว่าทำไมแม่ถึงกลายเป็นคุณแม่ลูกสี่ทั้งที่อายุแค่นี้ จริงๆแล้วมันมีเรื่องราว อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้ากันนะคะ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงทำไมแม่ถึงมีลูกตั้งสี่คนได้